สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่ในเซ็กเซ็กซี่บาคาร่านะครับผมมา ลุยกันเลยด้วยเทคนิคพี่หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ ไม้แรกพี่ลงไปแล้วที่ Banker มา ลองดูว่าเทคนิคหลังจากที่หายกันไปนานเนี่ยจะใช้งานได้ผลหรือเปล่านะครับผม ไม้แรกลงไปแล้วหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยครับผมมาป๊อกแปดครับ ชนะไปแล้วครับไม้แรกครับ มา ไม้แรกเราชนะ เย่ ชนะไปแล้วเท่ากับว่าตอนนี้เราชนะแล้วหนึ่งไม้ ไม้ที่สองตามเทคนิคของพี่กับเขาไพ่แล้ว อืมไม้สอง พี่ขอเลือกไปที่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมา Player ไปเลย มา เทคนิคของพี่วันนี้มาแล้วมาไม้ที่สอง พี่ใส่ไปแล้วนะครับไม้ที่สองมาลุ้นกันว่าจะชนะหรือจะแพ้ รีวิวเพื่อความบันเทิงเล่นเพื่อความสนุกนะครับน้องๆมา อยากพูดคุยก็ กดคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยมาไม้ที่สองมาดูนะครับมาลุ้นกันไม้เป็นยังไงเป็นยังไงเจ็ด เรียบร้อยโอ้ my god ครั้งที่สองชนะอะไรจะแม่นขนาดนี้ มา เทคนิควันนี้ สองไม้ติดแล้วน้อง ไม้ที่สามมาลุ้นกันนะครับไม้ที่สามว่าจะเป็นยังไงสำหรับเทคนิคของพี่ เขาพายเมื่อกี้หลังจาก Player เสร็จ เลือกไปที่ Banker เลย มาลงไปแล้วไม้ที่สาม มาลุ้นกันว่าไม้ที่สามจะชนะหรือเปล่านะครับน้องๆไม้ที่สามกับเทคนิคของพี่ เขาไพ่แบบนี้ มาลุ้นกันครับ Banker หกต่อสองมาแล้วหกต่อสองมาแล้วหกต่อสองเป็นยังไงสามหกต่อสามโอ้เฮ้ยอ้าว โอ้ my god ก้าวหลังอะน้องๆ ก้าวหลังอะนายอะนายที่แปลว่าเก้าอะน้องๆน้องๆมาแล้วอะถ้าเป็นบอลนี่ก็คือนี่เม็ดที่สามนี่คือแฮชแท็กแล้วแฮชแท็กแล้วไปต่อกันที่ไม้ที่สี่เลยครับน้องๆไปต่อกันเลย จะเป็นยังไงไม้นี้มา Player พี่ลงไปแล้วมา จากเทคนิคของพี่มา สนใจอยากพูดคุยกับพี่ก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปใต้คลิปด้านล่างได้เลยพูดคุยกันครับผม อย่าไปเครียดเล่นเพื่อความสนุกครับมารีวิวเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะน้องๆมาไม้ที่สี่อ่ะอ่ะแปดมาก่อนแล้วแปดแปด up โอโอเรียบร้อยโอ้ my god โอ้ my god ป๊อกแปดน้องๆ พี่จะเล่นไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือจะชนะ เราชนะมาสี่ไม้ติดแล้วครับน้องๆ ไม้นี้ไม้ที่ห้า ไม้ที่ถูกพี่เลือกเลยนะ พี่เลือกแล้วนะ มา มาแบบสบายๆเลยครับวันนี้ มาพี่ยืนยันไปที่ player ต่อ มา
Nope.
จัดไปที่ player ต่อ จัดไปที่ player ต่อ มาจะหมูหรือจะจ่า จะหมูหรือจะจ่า ยุคแบบนี้ ยุคโควิดมา เป็นยังไงจ๊ะ เป็นยังไงจ๊ะหมวยจ๋า ยังไงจ๊ะหมวยจ๋าอะหนึ่ง หนึ่ง อ่ะ ห้า มันได้เท่าไหร่ อ่ะ ห้าหลัง โอ้ สบายสบายเรียบร้อยครับ สนใจพวกกูกับพี่ก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับน้องๆ